รถเมล์เล่ายับ ละครที่จ่ายค่าตัวหนุ่มสุรวุฒไม่ครบคือเรื่องไหน ใบ้ปุ๊บรู้เลย กลายเป็นประเด็นร้อนแรงหนัก หลังจากดารารุ่นใหญ่ หนุ่มสุรวุฒออกมาเปิดเผยว่า ยังไม่ได้รับค่าตัวหลังถ่ายทำละครเสร็จไปกว่า 5 ปีแล้ว เกี่ยวกับเรื่องนี้รถเมล์ คนึงนิจออกมาเปิดเผยเรื่องราวผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่ว่า ตัวเองนั้นเป็นเคสเดียวกันกับหนุ่ม โดยเธอนั้นได้เล่าว่า ของเมย์เคลียร์แล้วเมย์ไม่ได้รอ แต่เป็นเรื่องเดียวกัน เคสเดียวกัน ถ่ายทำนาน ส่วนใหญ่ละครจะแบ่งจ่ายเรื่อยๆอยู่แล้วตามสัญญาที่ตกลงกันไว้ พอละครจบเราก็เคลียร์กันไป ด้วยความที่บริษัทเคลียร์ให้เมย์นะ แต่สำหรับนักแสดงท่านอื่นๆ เขาคงรอกันมานาน หลายคนก็รู้สึกว่าคนละส่วนกัน นักแสดงมีหน้าที่ไปแสดงละครเรื่องนั้น ทำหน้าที่จบแล้ว ในฐานะที่เป็นผู้จัด หรือทางค่ายเป็นคนถ่ายละคร ต้องบริหารเงิน จะขาดทุนอะไรไม่เกี่ยวกับเรื่องค่าตัว เพราะนักแสดงมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบตอนไปถ่ายละครก็มีค่าใช้จ่าย คนเราเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องใช้เงิน การไปติดเงินแบบนี้ นักแสดงรุ่นใหญ่ นักแสดงอาวุโส เป็นนักแสดงตัวท็อปๆของเมืองไทยหลายคน ก็ยังได้ไม่ครบ ไม่ต้องสัมภาษณ์ว่าเรื่องอะไร เป็นเรื่องสุดท้ายที่เล่น และเพิ่ง on air ไป เราเข้าใจเหตุการณ์ของทุกฝ่าย แต่มันนานจริงๆ เหมือนเขามีปัญหา แต่เราจะเป็นพ่อพระแม่พระ เราก็ไม่ใช่มหาเศรษฐี เขาก็บอกพยายามหาเงิน พยายามทำทุกวิถีทางเอาเงินมาจ่ายนักแสดง มันก็เลยเป็นเหมือนไส้เลื่อน เลื่อนมาอยู่เรื่อย เลื่อนมานานแล้ว 5 ปีคือรวมถ่าย ถามว่าเรื่องอะไรก็เป็นเรื่องล่าสุดที่รถเมล์เล่น และถ่ายทำ และเพิ่ง on air จบไป ไม่ใช่แม่เบี้ย เพราะพี่เอจ่ายให้หมดแล้ว แต่เขาก็ได้มาบางส่วนนะคะ แต่แค่ว่าไม่ครบ ละครมีการถ่ายและหยุดไปด้วย พอหยุดไปกลับมาถ่ายใหม่ กว่าละครจะได้ on air ทิ้งระยะเวลาไปนาน นักแสดงบางส่วนเลยยังได้ไม่ครบ เขาถึงบอกว่าฟ้องเถอะ ถ้าเป็นเหตุสุดวิสัยเราเข้าใจ แต่ถ้าเราไปจ้างใครทำงาน เราติดเขาอยู่ ก็ต้องทำทุกวิถีทาง หาเงินมาใช้ ขอให้คุณหนุ่มได้เงินครบ และเรื่องจบด้วยดีนะคะ ทางทีมงานของเราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม และกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ